สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยทางลัดระดับโลก อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ หากคุณอยากสำเร็จคุณต้องคิดเชื่อรู้สึกแบบคนสำเร็จคุณปล่อยความรู้สึกแบบไหนออกไป คุณได้อนาคตแบบนั้นในทันที สมมติเราพูดว่า ฉันยิ่งใหญ่ ฉันเป็นที่รักของคนทั้งโลก ฟีลลิ่งมันต้องได้ เติมคำสร้อยไปด้วย มาเลยเว้ย ฉันแม่งเป็นที่รักของคนทั้งโลกเว้ย แบบนี้จิตใต้สำนึกชอบ จักรวาลชอบ สื่อสารให้ง่าย จักรวาลเข้าใจเร็ว แล้วคุณสังเกตเลย บางคนจูนเร็วมาก วันเดียวก็ได้ผลลัพธ์ ฉันจูนแล้วเว้ย มันได้แล้วเว้ย พูดกับตัวเอง ฉันสวยว้าว ซุปเปอร์สตาร์ชัดๆ เมื่อไหร่ที่เราเจอเรื่องท้าทายต้องบอกเสมอ แหม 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 มาพิสูจน์ฉันละสิ แหม มาท้าทายอีกแล้วนะ ฉันผ่านได้ชัวร์สบายว้าว อยากรวยแบบงงๆไหม หรืออยากจนแบบมีสติ วันๆ หว่านเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จความรัก ฉันอยากได้สิ่งนั้น ฉันอยากได้สิ่งนี้ มันสำเร็จแล้ว ให้คุณรู้สึกเลยว่า ความรักที่คุณส่งออกมากับตัวเอง จินตนาการที่มันส่งผลให้สมองคุณมีความสุข เท่ากับคุณรักตัวเองค่ะ